อยากจะเพียงขอ ให้มีสักคนเคียงไกล ช่วยซับน้ำตาปลอบโยนเมื่อยามใจเหงา ยามที่เราผิดหวัง ขอจันทร์ อยากจะเพียงขอ ให้มีสักคนเคียงไกล ช่วยซับน้ำตาปลอบโยนเมื่อยามใจเหงา ยามที่เราผิดหวัง ขอจันทร์
ทั้งสวยแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลยนะคะสำหรับน้องญาญ่าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ